ปัจจุบันโพลิเมอร์อยู่รอบๆตัวเรา บ้างก็มาจากธรรมชาติ บ้างก็เกิดจากการที่มนุษย์สังเคราะห์มันขึ้นมา แล้วท่านรู้จักมันดีแล้วหรือยัง
ช่วยด้วย Poly Man
ด้วยพลังแห่งสุริยันด้วยพลังแห่งสุริยันพลังให้ข้า
จงมอบ จงมอบ 今すぐできることはない
Poly Man ฮีโร่พลาสติกสถานปัตตภี
の彼方心の声が聞こえてる。
ปล่อยดูนี้นะ
ฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้อันตรายหลบไปก่อนนะครับ เจ้าปีศาจ แกเป็นใคร แกมาจากไหน แกต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
ข้ามาจากการกลั่นน้ำมันดิบมาเป็นโพลิเมอร์ เมื่อโมโนเมอร์ผ่านกระบวนการปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันรวมตัวกันก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีอย่างข้าไงล่ะข้าจะทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยโพลิเมอร์ให้ด
ไม่มีทางหรูอกเจ้าปีศาจโพลิเมอร์
เปล่าประโยชน์นะเจ้าต่อยข้าไม่เข้าหรอกไม่ยากมีคุณสมบัติในการรับแรงกระแทกได้ดีไงล่ะ <laughs>
ได้ งั้นเจอนี่ ท่าไม้ตาย สุริยันพิโรธ <laughs> โอ้ทำทำไมกัน ทำไม
ไม่ต้องตกใจ ด้วยโครงสร้างแบบเส้นและแบบกิ่งทำให้เมื่ออุณหภูมิลดลงจะกลับแข็งตัวใหม่โดยที่สมบัติไม่เปลี่ยนแปลงไปยังไงล่ะ <laughs> ยอมแพ้ซะเถอะเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก
ยังก่อนเจ้าปีศาจนี่เลยโอ้ <coughs> อาวุธลับโพลีกาน
เอออะเออเออ อ่าปืนนั้นน่ะใช้กับข้าไม่ได้หรอก ด้วยโครงสร้างแบบลากแหทำให้ข้า มีความแข็งแรงและเหนียวมากยังไงล่ะ และในที่สุด โลกก็จะเต็มไปด้วยโพลิเมอร์ข้าจะอยู่ทุกที่ทุกซอกทุกมุมของโลก โลกใบเนี้ยจะตกเป็นของข้า
今すぐできることは何だろう。